สวัสดีค่ะพบกับลี่อีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
กับช่อง CHIRA'REA แล้วก็น้องแอปเป็นแขกรับเชิญเหมือนเดิมเลยเย้
เย้
วันนี้นะคะลี่กับน้องแอปจะมาทำ reaction stage พี่จ้านกันเนาะ
อืม
เนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะทำ reaction stage น้องป๋องเมื่อตอนปีใหม่
อือฮึ
แล้วก็เกิดแบบวอแววอแวเฮ้ยอยากทำอ่ะยังไงก็อยากดูน้องแอปก็คืออยากดูมากนะคะ
อืม
ลี่ก็เลยหาคลิปที่เป็น stage ของพี่จ้านนะคะ ที่เป็น favorite ในดวงใจของเราเลยอ่ะ
อือฮึ
นั่นก็คือคลิป Dragon TV เมื่อปี 2020 นะคะ พี่จ้านขึ้น stage ตอนปีใหม่พอดีเป็นงานปีใหม่เมื่อตอน 2020
อ๋อ อืมโอเค
เดี๋ยววันนี้จะมาดูพร้อมกันนะ เพราะว่าแบบperformance ของพี่จ้านใน stage เนี้ย คือแบบมันประทับใจเราอะ
อือฮึ
เราก็เลยจะมาขายน้องแอปหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ได้เลย
1分钟回现场
เราชอบคลิปเนี้ยเพราะว่ามันเป็น fancam ที่แบบเห็นเบื้องหลังแบบเนี้ย
โอ้
แล้วมันเห็นแบบเขาเช็ดมงเช็ดไม้น่ารัก
เออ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 
ดูดิตอนจ้อง
ตอนนี้น่าจะเป็น VCR ป่ะ
เอ
ก่อนเข้าโชว์
อใช่ใช่มันแบบ นางก็จะแบบเตรียมพร้อมอะคือนางเป็นคนแบบเนี้ยคือเราชอบมากเลยอะ
为每一个梦想全力以赴
เดี๋ยวให้กำลังใจตัวเอง
น่ารัก
น่ารัก
อืม รู้เลยว่าตื่นเต้น
เออ
มันถ่ายทอดสดใช่ไหม
ใช่
ปีใหม่
แต่อันเนี้ยยังไม่ได้ถ่ายนะเหมือนแบบเหมือนเก็บวิดีโอก่อนแล้วมันพอดีมีแฟนน่าจะเป็น
อืมอืม
fancam ที่แฟนคลับถ่ายอ่ะ
อืม
น่ารักมากเนี่ยแล้วเขาก็นำ
หายใจแรงตื่นเต้น
เออ
接下来，让我们继续欢迎肖战为我们带来《神奇》。
ชอบอะไรอย่างนี้มากเลย inner มา
เออแบบ
นางพญาไม่ไหว
เออ สายตรงสายตา
เออ
เออ
เออ เป็นยังไงล่ะมึง
เออ อืม ไอดอลหนึ่ง
เออ
อันนี้เพลงใครเพลงเขาเองเหรอหรือว่าเพลง
ไม่รู้
โอเค
ไม่น่าจะใช่เพลงพี่จ้าน
อ๋ออาจจะเป็นแบบโอเค
อืม
เอ๊ะ
那些咖喱总碎，混合水，不离树叶，古老的情节。
ผอม
ผอมมาแต่ไหนแต่ไรจ้ะ คนเนี้ย
ผอมสูง
อืม main vocal ค่ะ
อืม มันก็จะโหยหวนหน่อย
<laughs>
ไป เดอะแดนแน่นอน นั่นไง
เออ โอเอล ชอบ inner อ่ะคนเนี้ย
อืม ใช่
อ่า เอวเล็กกว่าผู้หญิงคนข้างหน้าอีก <laughs> เออใจใจ
เออ เอวหวานหนึ่ง
其实每个人都有特别幸运，我才发现那些咖喱总碎，混合水，不离树叶，古老的情节。我们俩穿着不下经典，半夜还笑着希望月，对着我开开心我碎碎念念。
ไอ in-ear ห้อยๆตรงนั้นคือเป็นเครื่องประดับ
ใช่เครื่องหัวค่ะ
เออไอตรงเนี้ยไอห้อยๆเนี่ย
ใช่ใช่เป็นเครื่องหัว เราชอบทั้งลุคทั้งแบบ ทั้งโชว์เลยอะลุควันนี้ดีมาก มันจะเป็นแบบผมแบบเครื่องหัวบนผมอะเออข้างๆอะปล่อยๆแล้วชุดก็แบบตี ที่หนึ่งในใจวะลุคเนี้ย
รู้เลยเมนร้อง
main vocal นะคะเสียงแบบจะเสียงสูงพี่อาพี่จ้าน
อืม
เออ คิดถึงแบบ stage แบบนี้มาก
谢谢。
เนี่ยพอหลุดจากแบบก็แบบ
เออ เออเออเออ หลุด character
น่ารักขึ้นมาเลยอ่ะ
เออ หลังจากที่ดูจบก็คือรู้สึกว่าเหมือนได้เห็นด้านใหม่ๆของเขาก่อนหน้านี้อ่ะดู
อืม
vlog ก็จะได้เห็นความแบบเหมือนไลฟ์สไตล์จริงชีวิตจริงของเขานิสัยจริงของเขาอะไรเงี้ยแต่พอมาดูงานของเขาใน
อืมอืมอืม
part ที่เป็นร้องเป็นเต้นน่ะก็แอบประหลาดใจเหมือนกันว่า
อืม
ทำได้ดีทีเดียว
เออ
ทำได้ดีทีเดียวแล้วก็รู้เลยว่า เป็น main ร้องเพราะว่าจะมีความโหยหวนแล้วก็เพิ่งรู้ว่าเสียงดีขนาดนี้
อืม ใช่พี่จ้องเสียงดีมากเป็น vocal
เออ อา จจะเต้นไม่ได้แข็งมากเท่าน้องป๋อแต่ว่า
เออ อืมอืม
เสียงดีมากแล้วก็รู้เลยว่าเหมือนร้องออกมาจากความรู้สึกแล้วสายตาเมื่อกี้ก็คือแบบ
อืม inner ใหญ่
ตั้งแต่ intro ขึ้นตาเปลี่ยนเลยถ้าทุกคนเห็นในคลิปก็คือตาแบบตามาเลย
อืม
character แบบเหมือนองค์ลงอ่ะแล้วพอเพลงจบปุ๊บก็คือกลายเป็นแบบดุกดิกน่ารักไปเลยถอดไปเลยคือรู้ว่าแบบดูเป็นคนมีของแล้วก็แบบ
อืมน่ารักไปเลย อืม
จริงจังกับการทำงานมากๆคือแบบอินกับทุกสิ่งที่ได้รับแล้วก็ทำออกมาได้ดีมากนี่ชื่นชม
อืม อืม อืม
ค่ะก็เป็นอีก stage หนึ่งที่เรารู้สึกว่า ถ้าย้อนกลับไปได้2 ปีก็น่าจะดูเนาะแต่ตอนนี้คือ่พอกลับมาดูแล้วก็รู้สึกว่า
ใช
มันอาจจะเก่าไปหน่อยเพราะว่าดูจากหุ่นดูจากหน้าเหมือนใน2
เออเออ
ปีนี้เขาก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันเพราะอันนี้ก็ดูผอมๆไปแบบนิดนึงแต่ตอนนี้คือเหมือนแบบมีกล้ามเนื้อมีอะไรมาก่ขึ้นอะไรเงี้ย
ถูกถูกถูก ใช่อืม ใช อืม นิดหน่อย
คิดว่าถ้าเราได้ดูตั้งแต่2 ปีที่แล้วเราน่าจะแบบกรี๊ดกว่านี้
เออก็ขอโทษด้วยที่เพิ่งมาขายนะครับ
ได้แล้วก็เสียดายที่
ปีนี้ไม่มีเออ
ปีนี้ ปีนี้ที่เราตั้งใจว่าจะดูด้วยกันทางน้องป๋อแล้วก็พี่จ้านแต่ว่าเราดูแค่น้องป๋อคนเดียวอะไรเงี้ย
เออ เออก็เสียดาย
ก็ เสียดาย
ไม่เป็นไรนะคะก็คือก็อ่ะ stage เอา stage นี้มาทดแทนเอาจริงๆที่น้องแอปพูดอ่ะเป็นความรู้สึกของเราทั้งหมดเลยนะคะที่เคยได้ดูอ่ะที่ผ่านมาก็คือเราดูซ้ำตลอดเลยอ่ะแล้วพอมาเห็นคลิปนี้ที่เป็น
อืม
fancam ที่เขาตัดมาตั้งแต่แบบตั้งแต่ part เขาเรียกอะไรนะ part เริ่ม
ตั้งแต่ ช่วงเตรียมตัวก่อนเข้าเพลง
ใช่ช่วงเตรียมตัวแล้วมันน่ารักมากจนเราแบบเฮ้ยอีแอปจะดูอะไรแบบ
เออ
ต้องดู
<laughs> ต้องได้ดู
เออต้องดูจริงๆคลิปนี้ต้องไม่พลาดแล้วก็แบบเออคิดถูกด้วยจริงๆนะคะเพราะว่าแบบรู้สึกได้ว่าแบบเออตื่นเต้นแบบว้าวเออจริงๆเออ
อืม เออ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  เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเอาคลิปนี้มาให้ดู
ใช่ที่หนึ่งในใจคือทั้งทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นลุค
อืม อืม เออเอาฟิตเนาะ
ไม่ว่าจะเป็น outfit ต่างๆ performance ต่างๆคือดีมากๆเลยนะคะ
อืม อืม
สำหรับวันนี้ก็คือต้องขอบคุณทุกคนด้วยที่เข้ามาดูพร้อมกับเราเอาจริงๆเหมือนแบบ เหมือนเป็นความคิดถึงแล้วกันเนาะแล้วก็เหมือนย้อนกลับไปดู
อืม
stage เก่าๆที่แบบ
ได้
เราแบบ
อืม
เราเคยดูแล้วแหละแต่ว่าเราอยาก
ก็อยากดูอีกเออเออ
ใช่ก็อยากดูอีกอะทุก
ก็เข้าใจความรู้สึกของคนเป็นแฟนคลับแหละต่อให้มันจะแบบ
ใช่ ทุกครั้ง ถูก
ปล่อยออกมาปีไหนก็ตามเรากลับมาดูกี่ทีก็ความรู้สึกก็ไม่เหมือนเดิมเออมันแบบดีเนาะ
ใช่ มันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วยิ่งดูกับเพื่อนด้วยอ่ะยิ่งดูกับใช
อืมอืมมันจะแบบ ห่วีดคูณสองอ่ะ
ถูก มันก็เลยแบบเฮ้ย
อืม
happy มากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามาชมกันนะคะ
ขอบคุณพี่ลี่ด้วยนะคะที่เชิญแอปมาดู stage ดีๆแบบนี้นะคะ
ถูกเป็นยังไง happy นะคะ
คราวหน้ามีคลิปใจดีๆแบบนี้อีกก็
ได้เลยได้เลย
เชิญมาได้เลยพร้อมเสมอ
ได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง CHIRA'REA ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่กดเข้ามาชมกันนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย